วันนี้อากาศดีเนาะ
ใช่ เอาหาอะไรทำกันไหมตอนนี้
ใช่กว่าอาจารย์จะปล่อย
โอเค
ไลฟ์สดไหม ชีวิตต้องติดคอนเทนต์
อ๋อ
มา
โอเคครับ โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวตึก RN กันนะคะ วันนี้เรามีเรียนที่
คณะนิติศาสตร์ค่ะ
คณะนิติศาสตร์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 4นะคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เรากำลังมารออาจารย์ที่จะปล่อยให้เราเข้าไปเรียนต่อคาบหน้าค่ะ
ใช่ค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนนะคะ วันนี้อากาศสบายดีเย็นมากค่ะ
เพื่อนเหมือนได้กลิ่นควันไหม
ฮะควันจากไหนอะ
เหมือนมีควัน
ไหน
ชั้นล่าง
เฮ้ย ชั้นล่างมีไฟ เอ้า เสียงกิ่งด้วย
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงกิ่ง หรือว่าจะไฟไหม้ เรารีบเรารีบออกไปเถอะ
งั้น ใช่ งั้นเรารีบวิ่งออกไปเถอะ
ไม่ได้กินแล้ว
กดลิฟต์กดลิฟต์กดลิฟต์
กินเพื่อนอย่าใช้ลิฟต์เราต้องลงบันได
เหรอ ใช่โอเค เฮ้ย
โอ้ยควันเยอะมากเลยหายใจไม่ออก
หาผ้าปิดจมูกไว้เลย
เออ
ไป
ก้มต่ำ
ก้มต่ำก้มต่ำ
เกือบไม่รอดแล้วเชียว
เฮ้ยดีนะที่เธอมาช่วยไม่งั้นฉันแย่แน่เลย
นั่นสิ ดีนะที่อาจารย์สอนพวกเรามา
ใช่
อืม